เดี๋ยวกันไงถ้าอันไหนที่มันสมบูรณ์เราก็เก็บทั้งหมดเลยนะครับ เก็บเห็ดใส่ตะกร้าแล้วครับ เก็บเห็ดไปแกงเช้านี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับโอ้ยดอกเห็ดโอ้ยแม่ค้าบอกว่าชอบกินเห็ดเหลือเกินนะ เป็นที่เป็นเห็ดนางฟ้าพุทธานนะครับพี่น้องทุกคนครับเห็ดนางฟ้าพุทธาน เก็บอย่างนี้เลยนะครับผมเก็บอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวกันไงถ้าอันไหนที่มันสมบูรณ์เราก็เก็บทั้งหมดเลยนะครับ เก็บเห็ดใส่ตะกร้าแล้วครับ เก็บเห็ดไปแกงเช้านี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับโอ้ยดอกเห็ด ครับ <laughs> ได้ละได้เห็ดละ เห็ดไปแกงเช้านี้แล้วครับผมเก็บใส่ตะกร้าไว้ พูดนะครับเก็บง่ายง่ายหลุดเลยครับพี่น้องทุกคนครับนะฮะก้อนเนาะหลายคนไม่เข้าใจเนาะพอว่าเอ๊ะทำไมเห็ดไม่ออกดอกแล้วก็เอาก้อนนี้ไปทิ้งไปเลยครับไม่ได้ครับผมนะ เราเอามารีดหน้าก้อนคืออย่างเงี้ยให้บุญเลี้ยงให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเห็นไหม มันยังได้ เก็บดอกเห็ดเช้านี้เอาไปแกงกินครับ ดอกเห็ดกำลังออกดอกแล้วครับ นะครับ เมื่อวานให้ทุกคนได้ดูเห็ดเช้านี้ฮะเก็บเห็ดเช้านี้นะครับ เก็บง่ายหลายครับพี่น้องครับ ดอกสดๆด้วยดอกสดๆครับดูนะครับ ดอกสดๆดูครับว่าเห็ดกำลังออกดอก ดอกเริ่มโตขึ้นแล้วครับ ทุกๆคนครับนะครับ เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับนะ ยังไม่ครบทุกก้อนนะครับ เดี๋ยวกันไงถ้าอันไหนที่มันสมบูรณ์เราก็เก็บทั้งหมดเลยนะครับ เก็บเห็ดใส่ตะกร้าแล้วครับ เก็บเห็ดไปแกงเช้านี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับโอ้ยดอกบ้านเฮากะสะอ่อนเด้ว่าสั่นเนาะ <laughs> นะครับนี่แหละลักษณะของก้อนที่คล้ายๆว่าจะหมดสภาพพี่น้องทุกคนครับ เราเอามาเปิดดอกหรือรีดหน้าสะอ้อนไปแล้วครับผม ดอกงามครับเห็นดอกสวยๆนะครับผม เก็บไปด้วยก็มีความสุขด้วยเนาะมีความสุขกับงานที่เราทำครับดูครับว่าเห็ดกำลังออกดอก ดอกเริ่มโตขึ้นแล้วครับ ทุกๆคนครับนะครับ เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับนะ ยังไม่ครบทุกก้อนนะครับ เดี๋ยวกันไงถ้าอันไหนที่มันสมบูรณ์เราก็เก็บทั้งหมดเลยนะครับ เก็บเห็ดใส่ตะกร้าแล้วครับ เก็บเห็ดไปแกงเช้านี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับโอ้ยดอกไม้เราก็เก็บเห็ดต่อไป นะครับ ก็จะเก็บง่ายนิดนึงนะครับผมนะไม่เหมือนตอนที่ เก็บดอกเห็ดเช้านี้เอาไปแกงกินครับ ดอกเห็ดกำลังออกดอกแล้วครับ นะครับ เมื่อวานให้ทุกคนได้ดูผลผลิตค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับได้ผลผลิตเยอะด้วยนะครับพูดนะครับดูจุ่มนี่พี่น้องครับโอ้ ครับ <laughs> ได้ละได้เห็ดละ เห็ดไปแกงเช้านี้แล้วครับผมเก็บใส่ตะกร้าไว้ พูดนะครับเก็บง่ายง่ายหลุดเลยครับพี่น้องทุกคนครับนะเห็ดงามหลายครับพี่น้องครับผม โอ้แม่ค้าบอกว่าชอบกินเห็ดเหลือเกินนะ เป็นที่เป็นเห็ดนางฟ้าพุทธานนะครับพี่น้องทุกคนครับเห็ดนางฟ้าพุทธาน เก็บอย่างนี้เลยนะครับผมเก็บอย่างนี้นะครับ ที่เรายังมีคอพลาสติกอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เก็บใส่ตะกร้าเช้านี้แล้วนะครับ เช้านี้ไปกับบุญเรียงเสียงใสครับพูดนะครับโอ้ยจุ่มนี่ครับพี่น้องครับผมเอ้ย ก็เลือกดอกใหญ่ๆนิดนึงนะดอกน้อยๆครับมาเก็บเนาะดอกโตครับทุกๆคนครับ สะออนครับสะออนอีหลีครับ ที่เรายังมีคอพลาสติกอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เก็บใส่ตะกร้าเช้านี้แล้วนะครับ เห็ดงามหลายครับพี่น้องครับผม เราก็เก็บเห็ดต่อไป นะครับ ก็จะเก็บง่ายนิดนึงนะครับผมนะไม่เหมือนตอนที่เราก็เก็บใส่ตะกร้านี้ไว้นะครับ ค่อยๆเก็บเนาะนะครับผม นะฮะก็จะเห็นนะครับนี่นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันนะครับ นะ แต่เช้านี้เราจะเก็บเห็ดกันแล้วโอ้แม่ค้าบอกว่าชอบกินเห็ดเหลือเกินนะ นี่เป็นเห็ดนางฟ้าพุทธานนะครับพี่น้องทุกคนครับเห็ดนางฟ้าพุทธาน เก็บอย่างนี้เลยนะครับผมเก็บอย่างนี้นะครับเห็ดงามหลายครับพี่น้องครับผม ผลผลิตค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับได้ผลผลิตเยอะด้วยนะครับพูดนะครับดูจุ่มนี่พี่น้องครับ ที่เรายังมีคอพลาสติกอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เก็บใส่ตะกร้าเช้านี้แล้วนะครับ บ้านเฮากะสะออนเด้ว่าสั่นเนาะ <laughs> นะครับนี่แหละลักษณะของก้อนที่คล้ายๆว่าจะหมดสภาพพี่น้องทุกคนครับเราเอามาเปิดดอกหรือรีดนะโอ้แม่ค้าบอกว่าชอบกินเห็ดเหลือเกินนะ นี่เป็นเห็ดนางฟ้าพุทธานนะครับพี่น้องทุกคนครับเห็ดนางฟ้าพุทธาน เก็บอย่างนี้เลยนะครับผมเก็บอย่างนี้นะครับ เก็บดอกเห็ดเช้านี้เอาไปแกงกินครับ ดอกเห็ดกำลังออกดอกแล้วครับ นะครับเมื่อวานให้ทุกคนได้ดู นะครับโอ้กำลังออกดอกงามนะครับพี่น้องครับออกดอกงามหลายเห็ดนะครับผม สะอ่อนสะอ่อนนะถ้าเป็นภาษาโอ้แม่ค้าบอกว่าชอบกินเห็ดเหลือเกินนะ นี่เป็นเห็ดนางฟ้าพุทธานนะครับพี่น้องทุกคนครับเห็ดนางฟ้าพุทธาน เก็บอย่างนี้เลยนะครับผมเก็บอย่างนี้นะครับ เราก็เก็บเห็ดต่อไป นะครับ ก็จะเก็บง่ายนิดนึงนะครับผมนะไม่เหมือนตอนที่ นะครับโอ้กำลังออกดอกงามนะครับพี่น้องครับออกดอกงามหลายเห็ดนะครับผม สะอ่อนสะอ่อนนะถ้าเป็นภาษา นะครับโอ้กำลังออกดอกงามนะครับพี่น้องครับออกดอกงามหลายเห็ดนะครับผม สะอ่อนสะอ่อนนะถ้าเป็นภาษา นะครับโอ้กำลังออกดอกงามนะครับพี่น้องครับออกดอกงามหลายเห็ดนะครับผม สะอ่อนสะอ่อนนะถ้าเป็นภาษา เดี๋ยวกันไงถ้าอันไหนที่มันสมบูรณ์เราก็เก็บทั้งหมดเลยนะครับเก็บเห็ดใส่ตะกร้าแล้วครับ เก็บเห็ดไปแกงเช้านี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับโอ้ยดอกเห็ดนะ ฮะก็จะเห็นนะครับนี่นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันนะครับ นะ แต่เช้านี้เราจะเก็บเห็ดกันแล้วนะครับเราจะเลือกเก็บดอกที่ดอกค่อนข้างใหญ่ๆนะครับผมนะถ้าดอกเล็กๆเราก็ทิ้งเอาไว้ก่อนนะให้โตขึ้นนะครับ นี่ฮะดอกเล็กเอาไว้ก่อนแล้วเก็บซ้อนไปแล้วครับผม ดอกงามครับเห็นดอกสวยๆนะครับผม เก็บไปด้วยก็มีความสุขด้วยเนาะมีความสุขกับงานที่เราทำครับเท่านี้ไปกับบุญเรียงเสียงใสครับพูดนะครับโอ้ยจุ่มนี่ครับพี่น้องครับผมเอ้ย ก็เลือกดอกใหญ่ๆนิดนึงนะดอกน้อยๆครับมาเก็บเนาะสะอ้อนพูดนะครับผม ดอกงามครับเห็นดอกสวยๆนะครับผม เก็บไปด้วยก็มีความสุขด้วยเนาะมีความสุขกับงานที่เราทำครับ ดอกใหญ่ๆถ้าอันไหนที่มันสมบูรณ์เราก็เก็บทั้งหมดเลยนะครับเก็บเห็ดใส่ตะกร้าแล้วครับ เก็บเห็ดไปแกงเช้านี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับโอ้ยดอกเห็ดบ้านเฮากะสะอ่อนเด้ว่าสั่นเนาะ <laughs> นะครับนี่แหละลักษณะของก้อนที่คล้ายๆว่าจะหมดสภาพพี่น้องทุกคนครับเราเอามาเปิดดอกหรือรีดหน้าดอกโตครับทุกๆคนครับ สะอ่อนครับสะอ่อนอีหลีครับ ดูตรงนี้ <laughs> ก็มีแมลงมาตามธรรมชาตินะแมลงเขาก็กินดอกเห็ดเขาก็หอมนะ เป็นไงพี่น้องทุกคนครับเก็บเห็ดชาก้อนเนาะหลายคนไม่เข้าใจเนาะพอว่าเอ๊ะทำไมเห็ดไม่ออกดอกแล้วก็เอาก้อนนี้ไปทิ้งไปเลยครับไม่ได้ครับผมนะ เราเอามารีดหน้าก้อนคืออย่างเงี้ยให้บุญเลี้ยงให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเห็นไหม มันยังได้ก้อนเนาะหลายคนไม่เข้าใจเนาะพอว่าเอ๊ะทำไมเห็ดไม่ออกดอกแล้วก็เอาก้อนนี้ไปทิ้งไปเลยครับไม่ได้ครับผมนะ เราเอามารีดหน้าก้อนคืออย่างเงี้ยให้บุญเลี้ยงให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเห็นไหม มันยังได้โอ้ย ปึ๊บครับนะครับผมได้เป็นกำเลย เป็นไงครับพี่น้องคนครับเป็นตาสะออนปะเก็บเห็ดเศร้านี้นะครับ มูนี่บุเรียงก็งามหลายครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวกันไงถ้าอันไหนที่มันสมบูรณ์เราก็เก็บทั้งหมดเลยนะครับเก็บเห็ดใส่ตะกร้าแล้วครับ เก็บเห็ดไปแกงเช้านี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับโอ้ยดอกเห็ดเราก็เก็บใส่ตะกร้านี้ไว้นะครับ ค่อยๆเก็บเนาะนะครับผม เก็บดอกเห็ดเช้านี้เอาไปแกงกินครับ ดอกเห็ดกำลังออกดอกแล้วครับ นะครับเมื่อวานให้ทุกคนได้ดูผลผลิตค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับได้ผลผลิตเยอะด้วยนะครับพูดนะครับดูจุ่มนี่พี่น้องครับโอ้ พูดนะครับโอ้พูดนะกำลังออกดอกงามนะครับพี่น้องครับออกดอกงามหลายเห็ดนะครับผม สะอ่อนสะอ่อนนะถ้าเป็นภาษานะครับเราจะเลือกเก็บดอกที่ดอกค่อนข้างใหญ่ๆนะครับผมนะถ้าดอกเล็กๆเราก็ทิ้งเอาไว้ก่อนนะให้โตขึ้นนะครับ นี่ครับดอกเล็กเอาไว้ก่อนแล้วเก็บโอ้แม่ค้าบอกว่าชอบกินเห็ดเหลือเกินนะ เป็นที่เป็นเห็ดนางฟ้าพุทธานนะครับพี่น้องทุกคนครับเห็ดนางฟ้าพุทธาน เก็บอย่างนี้เลยนะครับผมเก็บอย่างนี้นะครับโอ้ย ปึ๊บครับนะครับผมได้เป็นกำเลย เป็นไงครับพี่น้องทุกคนครับเป็นตาสะออนปะเก็บเห็ดเศร้านี้นะครับ มูนี่บุเรียงครับ มาเก็บเห็ดกับพี่น้องทุกคนครับนะเก็บเห็ดจากบ้านของเรานี่แหละครับนะเก็บอย่างนี้ครับแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ครับใส่ตะกร้าไว้แล้วก็เก็บใส่ตะกร้านี้ไว้นะครับ ค่อยเก็บเนาะนะครับผมบ้านเฮาก็สะออนเด้ว่าซั่นเนาะ <laughs> นะครับนี่แหละลักษณะของก้อนที่คล้ายๆว่าจะหมดสภาพพี่น้องทุกคนครับ เราเอามาเปิดดอกหรือรีดหน้าจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับเป็นพร้อมๆกันเนาะหลังจากที่ รีดหน้าก้อนแล้วนะฮะกับว่าวันนี้เข้าสู่วันที่3นะ3-4นะฮะวันที่4นะครับผมนะเห็ดก็ทยอยออกดอกแล้วหน้าก้อนเนาะหลายคนไม่เข้าใจเนาะพอว่าเอ๊ะทำไมเห็ดไม่ออกดอกแล้วก็เอาก้อนนี้ไปทิ้งไปเลยครับไม่ได้ครับผมนะ เราเอามารีดหน้าก้อนคืออย่างเงี้ยให้บุญเลี้ยงให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเห็นไหม มันยังได้ไปเราก็เก็บเห็ดต่อไปนะครับ ก็จะเก็บง่ายนิดนึงนะครับผมนะไม่เหมือนตอนที่เห็ดเช้านี้ฮะเก็บเห็ดเช้านี้นะครับ เก็บง่ายหลายครับพี่น้องครับ ดอกสดๆด้วยดอกสดๆครับดูนะครับ ดอกสดๆนะ ฮะก็จะเห็นนะครับนี่นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันนะครับ นะ แต่เช้านี้เราจะเก็บเห็ดกันแล้ว ดูตรงนี้ <laughs> ก็มีแมลงมาตามธรรมชาตินะแมลง